สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมสวนแม่น้อยกันนะคะ บ้านกระจายจ้า
มันพื้นที่เท่าใดก็แม่เนี่ย
ฮะ
พื้นที่จักไร่
พื้นที่ไร่หนึ่ง
ทั้งหมดนี่เลยแม่นบ่ไร่หนึ่ง
แม่น ไร่ ไร่ ไร่กว่าแด่นี่ล่ะ
ปลูกปลูกอิหยังบ้าง
หือ
มีอิหยังบ้างอยู่นี่ กะเพรา
มีกะเพรา มีโหระพา มีดอกไม้ เราก็ปลูกเวียนกันไป บัดนี้เราสิลง
อืม
ว่าสิลงดอกไม้อีก
หม้องนี้แม่นบ่
แม่น
สิลงดอก ดอกดาวเรืองอีก
แม่น
อันนี้เก็บขายไปแล้ว
ฮะ
เก็บขายไปแล้วแม่นบ่นี่
แม่น เก็บขายไปแล้ว เราก็เก็บไปคุมื้อ มื้อวานนี้ก็เก็บ ก่อนก็เก็บ
ปลูก
แต่ว่ามันอยากบาง
โดนอยู่บ่ ปลูกโดนอยู่บ่อันนี้
ปลูกโดนอยู่เดะ ปลูกแต่พร้อมกันกับอีตู่โหระพาพู้นเดะแต่ว่าเพิ่นผู้นี้อยู่ได้โดน
อืม
ว่านั้นตายเบิด
จักปีล่ะ ถึงปีบ่
ฮะ
จักถึงปีบ่อันนี้
บ่บ่ บางแล้งหั้น
อืม
เราก็ปลูกบางแล้งหั้น
มันตัดได้โดนบ่แต่ละรุ่น
ก็ตัดไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะ
อืม อันนี้สีเขียว อันนี้ม่วง เขาเรียกกะเพราแดงเนาะ
แม่น กะเพราแดง
ไปส่งไสนี่แม่
ส่ง อั่น ตลาดศรีฐานแหน่ หนองคูแหน่
อืม สิฐานหนองคู อันนั้นเดะ มีท่อน้ำอะ
ฮะ ดอกไม้ ดอกดาวเรืองเราก็ปลูก
ปลูกแล้ว
แม่นแม่น เราก็ปลูกก่อนหนึ่ง
อืม อันนี้ดอกดาวเรืองเพิ่งลง
แม่น เราก็ปลูก
ต้นพันธุ์ได้มาแต่ไส
ต้นพันธุ์เรากล้าเอง
กล้าเอง
แม่น
พันธุ์หยังนี่
พันธุ์ อั่น ล็อกโคลินี อั่น อิหยังเพิ่นเกาะ โอ๊ยว่าบ่ถูก
อืม ล็อกโค
โคลินี ศูนย์ศูนย์สองบ่
อืม ดอกใหญ่แม่นบ่
แม่น
อันนี้ดอกไม้
แม่น
อ๋อ อันนี้มีอีกแปลงหนึ่ง
อืม แปลงดาวเรือง แปลง อั่น โหระพา อันนี้ล่ะผักอีตู่นี่นี่นี่มันเติมต้นตายแนวนี้ล่ะนี่
อัน
เราปลูกเต็มอยู่เดะนี่
ผักอีตู่
แม่น
แมงลัก
แมงลัก
เป็นคือกันอยู่เรือน
เออ นี่ล่ะงามงามตัดให้มันยายรอนสองเทื่อบ่
อืม
ตายแล้วมั้ง
มันยุบลงไปเองเลย
เออ ปลูกลงเอง มันจักสิแก้แนวใด มันสิแก้ได้
มันเป็นน้ำน้ำหรือจั่งใด รึหนอนชอนใบ
บ่บ่
อันนี้ปลูกโดนแล้วบ่
ฮะ
ดาวเรืองนี่
ปลูกเราก็เก็บได้ เราก็เก็บได้รอบหนึ่ง
อืม กำลังเพิ่ง เพิ่งออก
แม่น เราก็ออก นี่ล่ะมันตายเหง้ามันลงเลย
แม่น คือกันเลย <laughs> มัน มัน มันขูลงมาแล้วมันงอกเองเต็มเลยนะ
เออ
คนก็มาขอขอไปสองรอบก็บ่รอด คนเอาไปปลูกก็บ่รอด
แม่น
ตายหมด อันนี้โหระพา
แม่น โหระพา
ตัดกิ่งบ่แม่หรือว่า
บ่บ่เบี้ยมันมาปลูกเดะ
ต้น
สั่ง เราสั่งเบี้ยมันมา
อ๋อ เป็นเบี้ย
อืม แล้วก็ อั่น ขายใส่หญ้าใส่ปุ๋ย
อืม นี่อัน
นี่ล่ะอัน อันกะเพรากับโหระพานี่ นี่ฮ้วน โหระพานี่กับกะเพรามันรุ่นเดียวกันนี่ โหระพามันสิไปล่ะ แต่ว่ากะเพรายัง
อืม ราคาเป็นจั่งใด ราคาเป็นจั่งใด ราคามันช่วงนี้
ราคาช่วงนี้ก็ส่งมาที่ฐานก็ถุงละร้อย สามสิบมัด
สามสิบมัด
สามมัดสิบ
อ๋อ เป็นส่งเป็นมัดมัด
แม่น นี่ล่ะสั่งมาได้แต่โหระพา ปลูกก็ตายไปหมดเลย
อืม ปลูกยาก ฝน
แต่ว่าหว่างแล้ง โอ้ย บ่มาเบิ่งให้ได้ งาม
<laughs>
แบบสุดสุดเลย
กายมาบ่ บ่เห็นเจ้าของสวนบ่กล้าเข้ามา
อื้อหือ มันก็มาโลดบ่เป็นหยังดอก
อืม หนึ่งไร่
ถ้า อั่น ยากเงินเอายากเงิน
ปลูกยากอยู่เนาะ
ฮะ
มัน มันเป็นหยังคือใบเหลืองเหลือง
เอ้า ก็ยังว่ามันย้านเงินก็ยังว่า
เป็นคือกันอยู่เรือน ทั้งสองอย่างทั้งแมงลักทั้งโหระพา
เออ นี่นี่มันมันใบเหลือง ใบเหลืองลง
ในเรื่องแบบนี้ก็ตาย
แม่น
แม่น
มันเป็นอิหยังรึ น้ำ น้ำค้างบ่หรือน้ำฝน
น้ำฝนสิบ่ดีปีนี้
ฝน
อืม เนี่ยมันเป็น
มันถูกฝน หว่างแล้งนั่น หว่างแล้งเขามันใบทอ อันใบอันนั้นล่ะ เอ้เล่อยู่
เออ เห็นเขา
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากปลูกผักนะคะ เพื่อเอาไว้ส่งตลาดแถวบ้านนะคะ มีรายได้แทบทุกวันนะ